รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโกรกลึก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลน้ำรอบ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีเขตพื้นที่บริการ สิบสอง หมู่บ้าน การบริหารงานโรงเรียนบ้านโกกลึก บริหารงานโดย นายสมโภชน์ โสภณศักดิ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโกรกลึก นางอัจฉรา แก้วกสิกรรม รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโกรกลึก จำนวนบุคลากร ข้าราชการจำนวน สิบสี่ คน อัตราจ้าง จำนวน สาม คน บุคลากรทางการศึกษา จำนวน สอง คน นักการภารโรง จำนวน หนึ่ง คน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านโกรกลึก ได้ดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นในระดับสถานศึกษา โดยให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต สอง มาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอก สมศ และข้อเสนอแนะการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ซึ่งการกำหนดมาตรฐานการศึกษาเป็นกระบวนการหนึ่งที่มีความสำคัญยิ่ง เพื่อวางแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา กำหนดนโยบาย จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา มีการประชุมคณะครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของมาตรฐาน และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ทั้งในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำหนดเกณฑ์การประเมินคุณภาพ เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนมีการกำหนด ทบทวน และปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปี พิจารณาจากการวิเคราะห์วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายของโรงเรียน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ และจัดทำโครงการกิจกรรมของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่สถานศึกษาใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานที่กำหนดไว้ ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการเบญจโสภณ Good and Smart Model ช่วยให้บุคลากรภายในสถานศึกษาเข้าใจถึงแนวทางการทำงานร่วมกัน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพอย่างเป็นระบบ ผู้ปกครองมั่นใจในคุณภาพการศึกษาที่บุตรหลานได้รับ และสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนได้ ชุมชนทราบถึงความก้าวหน้าของโรงเรียนในการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโกรกลึก มีระบบการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยจัดประชุมคณะครูผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา นำเสนอผลการดำเนินงาน รายงานประจำปีของสถานศึกษา วิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ส่งผลให้ผลการประเมินมีความถูกต้องเชื่อถือได้ และเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน มีการสรุปและจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้สาธารณชนรับทราบ ปีละหนึ่งครั้ง โรงเรียนได้รายงานผลต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานของโรงเรียน มีการชี้แจงในการประชุมผู้ปกครอง มีการปรับปรุงและพัฒนาผลการประเมินคุณภาพภายใน ที่สะท้อนคุณภาพของผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษา อย่างต่อเนื่องชัดเจน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบ และกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพ ระดับชมเชย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านโกรกลึก มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม และรายมาตรฐานทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศขึ้นไป ย้อนหลัง สาม ปีการศึกษา ซึ่งโรงเรียนบ้านโกรกลึก เป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรม หรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม ลำดับที่ หนึ่ง การคัดเลือกหรือสรรหารูปแบบ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบ และพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบแปด ได้รับการคัดเลือกเป็นต้นแบบสภานักเรียน ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษาครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนขนาดกลาง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต สอง และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาอื่น องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา โดยจัดโครงสร้าง กำหนดบทบาทหน้าที่ ผู้รับผิดชอบ จัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติ ตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีระบบสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน ครอบคลุม เป็นปัจจุบัน และเพียงพอต่อการตัดสินใจ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสร้างนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ ระดับปฐมวัย ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ เน้นเด็กเป็นหลักสำคัญในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างอิสระ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานวิทยาศาสตร์ และผู้เรียนมีนวัตกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางความคิด กระบวนการเรียนรู้ ที่ผู้เรียนสามารถประดิษฐ์คิดค้นขึ้น เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร สามารถนำมาเป็นแบบอย่างพื้นฐาน เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอด ใช้ประโยชน์ได้จริง คือหุ่นยนต์ปฏิบัติภารกิจ หุ่นยนต์สนุกเกอร์ หุ่นยนต์เก็บปิงปอง หุ่นยนต์กู้ภัย และสามารถนำเสนอผลงานชนะเลิศระดับชาติ ส่งเสริมการประกันคุณภาพ ทั้งระดับห้องเรียน และระดับสถานศึกษา เพื่อสะท้อนการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ มีการทำงานเป็นระบบ การมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการบูรณาการ ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้การใช้รูปแบบการบริหารจัดการเบญจโสภณ Good and Smart Model และมีกระบวนการทำงาน กำกับติดตามและประเมินผล โดยใช้ทฤษฎีวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ ส่งผลให้ผู้บริหารเป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง สามารถบริหารการจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ริเริ่มพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ดังนั้น โรงเรียนบ้านโกรกลึก จึงมุ่งมั่นที่จะรักษามาตรฐานและพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืน จนสามารถก้าวไปสู่ความเป็นมาตรฐานด้านนวัตกรรมที่สูงขึ้น มีความโดดเด่น ได้รับการยอมรับระดับชาติและนานาชาติสืบต่อไป มีมาตรฐานประสานชุมชน